เราจะมาพบกับเจ้าของแปลงเลยครับ ให้เขาเล่าประสบการณ์นะครับ อันสุดยอดของเราว่าเป็นอย่างไรอ่าแนะนำตัวก่อนครับ
สวัสดีครับผม ชื่ออ่าวรวุฒิโอสคังนะครับ หรือว่าเก่งนะครับ ตอนนี้ก็ใช้ โฟร์ทรี มา เจ็ด รุ่นแล้วนะครับ
เจ็ดรุ่นแล้ว
ก็ประทับใจนะครับใน การใช้ โฟร์ทรี นะครับ
อ่าโอเคอ่ะคุณเก่งแต่ก่อนที่ยังไม่ได้ใช้
ครับ
โฟร์ทรี ของเราใช้ปุ๋ยเคมีเนาะ
ครับผม
อ่ารอบนึงเนี่ยสามสิบสองไร่เนี่ยนะครับแปลงนี้สามสิบสองไร่นะครับใช้กี่กระสอบครับรุ่นหนึ่งปีหนึ่ง
ก็
รอบหนึ่ง
เมื่อก่อนใช้สองรอบ รอบละประมาณ ยี่สิบ กระสอบ
ก็ตกสี่สิบกว่ากระสอบ
ครับ ใช่ สี่สิบ กว่ากระสอบครับ
แล้วพอมาใช้ โฟร์ทรี เริ่มมาใช้ โฟร์ทรี ลดปุ๋ยไหม
โอ้โห ลดมากเลยครับ จาก สี่สิบ กว่ากระสอบนะครับ มาเหลือแค่ประมาณ สิบ กว่ากระสอบครับ
อ๋อก็คือลดต้นทุนไปเศษหนึ่งส่วนสี่เลยนะครับประหยัดลงเยอะแต่ก็เอา โฟร์ทรี มาฉีดพ่นนะครับประมาณกี่ครั้ง
ใช่ครับ
สามสี่ ครั้งได้ไหม
ประมาณ สี่ ครั้งนะครับ
ประมาณสี่ครั้ง
ต่อหนึ่งรอบนะครับ
ต่อหนึ่งรอบ ใช่ไหม
ครับผม
อ่าอ่าแล้วผลลัพธ์รุ่นฤดูกาลที่แล้วเอารอบที่หกแล้วกันเป็นยังไงบ้าง
ก็ได้ข้าวไร่ละเกวียนครับ ไร่ข้าวไร่ละเกวียนครับผม
สามสิบสองไร่เนี่ยได้ข้าวกี่ตัน
โอ้
สามสิบสอง
สามสิบสอง ครับ
ตันเป๊ะเลยเหรอ
ครับผม มีเกิน
เออ
บางรอบก็มีเกินมานิดๆหน่อยๆครับ
อ๋อก็คือเราหลายรอบแล้วเนาะ